แม้โชคลาภวาสนาจะมีน้อย จะต่ำต้อยในสายตาชนทั้งหลาย อย่าได้หวั่นกับคำพูดของใครๆ จงตั้งใจภาคเพียรสร้างความดี ธรรมดาของสังขารคือการดับ ไม่มีกลับคืนเป็นเช่นลมหวน เป็นของจริงจงจำอย่าคร่ำครวญ สิ่งที่ควรเร่งทำคือความดี กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์ เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง 10 ข้อคิดของผู้ที่มีบุญวาสนามาก ท่านผู้ฟังครับ กล่าวถึงคนที่เขามีบุญวาสนาสูงนั้น เขาก็จะมีจิตใจที่มีความเมตตา มีความกรุณาต่อสรรพสิ่ง และก็เป็นผู้ที่พร้อมจะให้อภัยกับทุกสิ่งได้อย่างง่ายดาย สามารถที่จะอโหสิกรรมให้กับผู้อื่นได้อยู่เสมอ กระทั่งรู้จักเป็นผู้ที่ทำตนให้มีคุณค่า กับเวลาที่ได้ล่วงเลยไปที่เหลืออยู่อย่างไม่ประมาท อดทนสู้กับโชคชะตา ไม่ท้อถอย หัดที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า ไม่มัวแต่มารอคอยโชคลาภวาสนา หากว่าเราเป็นผู้ที่คิดและได้ทำเช่นนี้ ก็ได้ถือว่าดีมากแล้วครับ ในส่วนที่ว่าจะดีมากหรือดีน้อยอย่างไรนั้น ก็ขึ้นอยู่กับตัวของเราเองครับ ผมก็ขอนำเอา10สุดยอดข้อคิดของผู้ที่ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญวาสนา นำมาให้ท่านผู้ฟังได้ลองพิจารณา และก็ลองมาสำรวจดูครับ ว่าเรานั้นมีข้อใดและขาดตกบกพร่องในข้อใดบ้าง ข้อที่1เขาก็มักจะคิดถึงความสุขง่ายๆ ที่เราก็มักจะมองข้ามไป ก็อย่างเช่นว่าวันนี้ก็ยังมีข้าวให้กิน ยังสามารถนอนหลับได้สบาย ยังมีบ้านให้พอได้หลบฝนหลบแดด ยังมีเสื้อผ้าอาภรณ์พอได้ปิดกายหรือใส่ไปเที่ยวได้ ยังมีคนที่รักอยู่ข้างกาย ยังสามารถอ่านเฟซอ่านไลน์อ่านบทความดีๆ สามารถที่จะฟังเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ และเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ถือได้ว่าตัวของเรานี้ ก็ถือได้ว่ามีความโชคดีมากกว่าใครอีกหลายต่อหลายคนแล้วครับ ข้อที่2ไม่มีใครถูก ไม่มีใครผิด มีแต่ผู้ที่สามารถจะพลาดพลั้งได้ เขาก็เป็นคนที่มักจะคิดว่าตนเองนั้น ก็ไม่ควรที่จะไปตัดสินใคร ไม่ควรจะไปตัดสินคนอื่น ว่าเขาจะถูกหรือจะผิดอย่างไร และในทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นนั้น ก็อยากจะให้ลองพิจารณาดูให้ดีๆครับ ก็จะพบได้ว่ามีแต่เรื่องที่มันถูกใจ หรือเรื่องที่มันไม่ถูกใจเราก็เท่านั้น และไม่ว่าจะเป็นตัวเราหรือจะเป็นเขา หากว่าเราทำถูกใจยังไง เขาก็มองว่าไม่ผิด แต่หากว่าได้ทำในสิ่งที่มันไม่ถูกใจใคร ต่อให้เราจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ถูก ก็จะถูกมองว่าเป็นเรื่องที่ผิดอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าได้ไปเก็บเอามาคิด ก็เพราะว่าไม่มีใครที่จะคอยเอาใจกันได้ทุกคนหรอกครับ ข้อที่ 3 เมื่อใดที่เกิดความโมโห ก็ลองนั่งนิ่งๆ ทบทวนดูว่าในเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตของเรานี้ มันก็ยังจะเหลืออยู่อีกสักกี่วัน ทำไมจะต้องไปเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ฉะนั้นแล้วก็อย่าได้เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยความรู้สึกที่มันแย่ๆเลยครับ ข้อที่ 4 การได้พบหน้ากันในวันนี้ ก็แสดงว่าเราได้หมดโอกาสที่จะได้พบหน้ากันไปหนึ่งครั้ง ก็คือเราได้ใช้โอกาสในการพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว เมื่อวันเวลามันได้ล่วงเลยไปเรื่อยๆ แล้วเราจะมามัวทะเลาะกันกับเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องไปทำไมล่ะครับ ข้อที่ 5 เมื่อใดที่เราถูกเอาเปรียบ ก็ขอให้ได้ลองคิดที่จะปล่อยวางดูบ้าง ในบางครั้งนั้น การที่เราได้พูดมาก มันก็อาจจะเสียมิตรได้ การเอาแต่คิดเล็กคิดน้อย มันก็ทำให้เราเสียเวลาในชีวิตไปได้มากพอควรครับ ก็ขอให้เราได้มีความซื่อสัตย์ไว้ ทั้งการซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น ในเวลาที่เราจะไปในที่ใดนั้น ก็จะไม่มีใครสามารถจะมาพูดลับหลังเราในทางที่มันไม่ดีได้ และการคิดเพียงเท่านี้ล่ะครับ มันก็เพียงพอที่จะทำให้เราสุขใจได้แล้ว ข้อที่ 6 เมื่อใดที่เราเกิดความกลัดกลุ้มใจ ก็ลองสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ให้ลองคิดดูว่าชีวิตนี้นั้นมันก็มีแต่ลดลงไปเรื่อยๆ ในทุกวินาที ทุกนาทีที่มันผ่านไป ก็คือการคอยเตือนตนเองว่าเวลาของเรานั้นก็ได้เหลือน้อยลงไปอีก1วินาทีแล้ว การที่เรามัวแต่มาเสียเวลากับเรื่องเช่นนี้ ก็มีแต่จะทำให้เราเสียประโยชน์ไปเปล่าๆครับ ข้อที่ 7 เมื่อใดที่ใครบางคนเขาได้ทำให้เรารู้สึกเสียใจ ก็ขอให้ได้ลองปล่อยให้มันเป็นไปตามที่มันควรจะเป็น ลองทบทวนดูว่าชีวิตของคนเรานี้มันก็ไม่มีใครที่จะอยู่ยงคงกระพันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง หรือจะเป็นคนที่ร่ำรวยล้นฟ้า หรือคนที่รักกันมากสักเพียงใด สุดท้ายแล้วก็แค่คนที่ได้เคยมาเยือนโลกใบนี้ก็เท่านั้น และก็จะต้องมีสักวันหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรา เขา หรือว่าจะเป็นใคร ก็จำจะต้องจากโลกใบนี้ไปอยู่ดีครับ ข้อที่ 8 เมื่อใดที่เรารู้สึกว่าโดนแย่งอะไรสักอย่างไป ก็ขอให้เราได้ลองไตร่ตรองพิจารณาดูให้ดีๆครับ ก็เพราะว่าจริงๆแล้ว ก็ไม่มีใครที่จะสามารถครอบครองสิ่งใดสิ่งหนึ่งในโลกนี้ไปได้ตลอด เข้าใจกันง่ายๆ ก็คือคำว่าตลอดไปนั้น มันก็ไม่มีครับ และก็ไม่มีใครเลยครับ ที่จะสามารถเป็นเจ้าของสิ่งใดอย่างแท้จริงได้ แม้แต่ร่างกายของเราเอง เราก็ยังจะต้องคืนมันให้กลับไปสู่ธรรมชาติในที่สุดครับ ข้อที่ 9 แม้ว่าตัวของเรานั้นก็อาจจะไม่ได้ร่ำรวยล้นฟ้าเหมือนกับมหาเศรษฐีที่เขามีเงินทองมากมาย แต่ทว่าเรานั้นก็สามารถจะมีความสุขอันแสนเรียบง่าย ที่เศรษฐีหลายต่อหลายคนเขาก็อาจจะโหยหาในสิ่งที่เรามีก็ได้ครับ ก็ขอแค่ว่าสุขภาพของเรานั้นก็แข็งแรงมากกว่าคนอื่นที่เขาก็นอนอยู่ตามโรงพยาบาล หรือก็โชคดีมากกว่าใครอีกหลายคนที่เขาไม่สามารถจะมองเห็นสิ่งต่างๆไม่สามารถจะได้ยินในสิ่งที่เขาต้องการจะฟังเหมือนกับเราได้ที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้นั้นถึงแม้ว่าเราก็อาจจะไม่ได้มีเงินทองมากมายเท่าที่เรามีเท่าที่เราเป็นอยู่นี้ก็นับได้ว่าโชคดีมากกว่าคนอื่นๆอีกมากมายเพียงใดแล้วครับ มาถึงข้อสุดท้ายในข้อที่10เรื่องราวหลายๆเรื่อง เรื่องต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานั้น มันก็เพียงแค่มากระทบเราเพียงชั่วครู่ชั่วคราว เพียงเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเหมือนกับทุกครั้งครับ ชื่อว่าความทุกข์นั้นมันก็เข้ามาเพียงแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปความสุขมันก็จะเข้ามาเพียงแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเช่นเดียวกันครับ ฉะนั้นแล้วการเป็นอยู่ของเราในปัจจุบันนี่แหละครับที่มีความสำคัญที่สุด และนี่ก็คือทั้ง10ข้อคิดที่ดีของผู้ที่มีบุญวาสนาเมื่อเราสามารถที่จะคิดและทำได้ดังที่กล่าวไปในข้างต้นนี้ ก็จะทำให้เราเป็นคนที่โชคดีและมีความสุขอยู่ตลอดครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้มีความมั่นคงในคุณงามความดีเพียรประกอบสร้างกุศลบุญบารมีกันต่อไปครับ โอกาสต่อจากนี้นั้นผมก็ขอมานำเสนอในหัวข้อของนิทานอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่าความลับไม่มีในโลก ท่านผู้ฟังครับ ก็มีนิทานอยู่เรื่องหนึ่ง ที่ได้มีการเล่าไว้ในชาดก ว่าก็มีอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งเป็นผู้ที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ผู้เป็นอาจารย์นั้นก็มีความประสงค์ที่จะยกลูกสาวให้กับลูกศิษย์คนใดคนหนึ่งที่เป็นคนที่มีคุณธรรม ตัวอาจารย์ก็จึงได้ออกอุบายกับลูกศิษย์ไปว่า ให้ลูกศิษย์แต่ละคนที่ต้องการจะแต่งงานกับบุตรสาวของตน ให้พากันกลับไปขโมยของที่บ้านจากพ่อแม่หรือญาติพี่น้องของตนมา ต้องขโมยมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่ตนจะทำได้ จากนั้นลูกศิษย์แต่ละคนก็เลยต่างพากันกลับบ้านไปขโมยของ จากนั้นแต่ละคนก็เลยนำของที่ตนได้ขโมยมาได้นำมาให้อาจารย์ได้ดู ลูกศิษย์บางคนก็ได้ขโมยเอาของที่มีราคามาก บางคนก็ขโมยของที่มีราคาปานกลาง บางคนก็ขโมยเอาของที่มีราคาน้อย แต่ทว่าก็ได้มีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งที่เขาได้เดินทางกลับมามือเปล่า และเมื่ออาจารย์ได้สอบถามจากเขาก็ได้รับคำตอบจากเขาว่า เหตุผลที่เขาไม่กล้าจะขโมยของก็เพราะว่าเขาเชื่อว่าความลับในการทำชั่วนั้นไม่มีในโลกนี้ เมื่อตัวได้กระทำความชั่วแล้วไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือจะเป็นในป่าถึงแม้ว่าคนอื่นจะไม่เห็นจะไม่รู้กับตนด้วย แต่ทว่าก็ยังมีตัวเองที่ก็ยังมองเห็น และก็เป็นตนเองนั่นแหละที่ย่อมจะรู้ว่าทำดีหรือทำชั่ว เมื่อผู้เป็นอาจารย์ได้เห็นความมีคุณธรรมของศิษย์ผู้นั้นแล้ว ก็จึงได้ตัดสินใจยกลูกสาวให้แต่งงานกับเขา พร้อมทั้งยกย่องเขาให้เป็นแบบอย่างของคนดี เป็นคนที่มีคุณธรรมให้ได้เป็นต้นแบบให้กับศิษย์คนอื่นได้เห็นอีกด้วยครับ จากข้อคิดของนิทานในเรื่องนี้ หากว่าเราได้ลองพิจารณาดูให้ดีแล้ว นิทานเรื่องนี้นั้นก็ได้สอนให้เราได้รู้ว่า คนที่ทำความชั่วในที่ลับ ด้วยเห็นว่าไม่มีใครรู้ โดยเฉพาะความชั่วร้ายก็อย่างเช่นฆาตกรรม หรือจะเป็นการปล้นจี้เป็นต้น ในที่สุดแล้วนั้น ความชั่วนั้นมันก็จะถูกเปิดเผยออกมาจนได้ครับ คนที่เขาทุจริตคิดไม่ซื่อตรง ถึงแม้ว่าในเบื้องต้นจะไม่มีใครพบเห็น หรือก็ไม่มีใครจับได้ไล่ทัน ก็เพราะคนที่ทำความชั่วทุกคนนั้น เขาก็ย่อมที่จะพยายามทำอย่างปกปิด ด้วยความรอบคอบถี่ถ้วนสุดกำลังของเขาอย่างที่สุด แต่สุดท้ายแล้วความลับในการทำชั่วนั้น มันก็จะถูกเปิดเผยออกมาจนได้ ไม่ช้าก็เร็วครับ และจากนิทานคุณธรรมในเรื่องความลับไม่มีในโลก ก็มีความเกี่ยวข้องกับหลักธรรมอยู่ตรงๆ2ประการด้วยกันครับ ประการแรกนั้นก็ได้แก่ความรู้สึกผิดชอบชั่วดี นั่นก็คือหิริ ความละอายแก่ใจ ไม่กล้าที่จะทำความชั่ว ไม่ว่าจะเป็นทั้งในที่ลับหรือจะเป็นที่แจ้ง ประการต่อมาก็คือโอตตัปปะ ได้แก่ความเกรงกลัวต่อผลกรรมที่จะตามสนองตน ธรรมะทั้งสองประการนี้ก็จึงจำเป็นในทุกที่ทุกสถาน ในทุกกาลทุกเมื่อครับ ฉะนั้นแล้วก่อนที่เราจะได้ทำอะไรลงไป ก็จึงควรที่จะระลึก นึกถึงคำพระที่ว่า นัตถิโลเกระโหนามะ ซึ่งแปลได้ว่า ความลับไม่มีในโลก เมื่อเราคิดได้เช่นนี้ ระลึกได้เช่นนี้แล้ว ชีวิตของเราก็จะปลอดภัยทั้งในที่ลับและที่แจ้ง เป็นสุขทั้งในชาตินี้และชาติหน้าครับ ก็ขอให้ได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง อย่าได้ไปตัดสินชีวิตของใครเพียงแค่ด้านเดียว ท่านผู้ฟังครับ ก็มีคำกล่าวที่ว่า อย่าได้ใช้เหตุผลของเราไปตัดสินอะไร หากว่าเราไม่ได้รู้ไม่ได้เข้าใจในเรื่องนั้นจริงๆ อย่าเพิ่งไปคิดว่าคนที่เขานั่งอยู่ใต้ร่มไม้ เขาก็กลัวแสงแดด อย่าเพิ่งไปคิดว่าคนที่เขากำลังฟุบหลับอยู่นั้น เขาเป็นคนที่เกลียดคร้าน อย่าเพิ่งคิดไปเองว่าคนที่เขาหกล้ม เขาก็เป็นคนที่อ่อนแอ ก็จงอย่าได้ใช้เหตุผลของเราไปตัดสินครับ ก็เพราะว่าความหมายในสิ่งที่เราเห็นในทัศนะของเราแต่เพียงฝ่ายเดียว โดยที่ยังไม่ได้รับฟังเหตุผลจากอีกฝ่ายให้ดีเสียก่อน ในเรื่องที่เราไม่ชอบในบางครั้งก็จำเป็นจะต้องรู้ไว้บ้างครับ ในบางครั้งนั้นเราก็ไม่ควรที่จะปิดกั้นตนเองให้อยู่ห่างไกลจากสิ่งที่เราไม่ชมชอบมากนัก ก็เพราะว่าความจริงในโลกนี้สิ่งที่ทำร้ายเราได้ง่ายที่สุด ก็คือสิ่งที่เราไม่ยอมจะรู้ และก็เป็นสิ่งที่เราไม่เคยที่จะเข้าใจมันครับ ชื่อว่าชีวิตของเรานั้นก็เป็นชีวิตที่เรากำหนดทิศทางของมันได้เองครับ ทางเดินชีวิตของเรา มันก็ย่อมจะเป็นของเรา ฉะนั้นก็ขอให้ทั้งสองขาของเรานี้ก็จงก้าวไปตามทางนั้นทำในสิ่งที่เราถนัด และทำในสิ่งที่เราเข้าใจ เราก็จะไปได้ดีเท่าที่เราควรจะไปได้ครับ เมื่อเรายังหายใจอยู่ ชีวิตนี้ก็ไม่มีคำว่าสายเกินไปครับ ก็หากว่าเราก้าวหลงเดินทางผิดเราก็ย่อมสามารถจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ ซึ่งมันก็อาจจะมีบ้างที่มันก็อาจจะก้าวช้ากว่าที่มันควรจะเป็นไป แต่ทว่ามันก็ยังดีกว่าการดิ่งลึกจมลงในความเลวร้าย ค่อยๆจมลงไปทุกทีทุกทีครับ ก็อย่าได้ไปยัดเยียดความคิดของเราให้กับคนอื่น อย่าได้พยายามที่จะไปยัดเยียดความสุขหรือสิ่งที่เราคิดว่าดี สิ่งที่เราคิดว่าสมควรให้กับใครต่อใคร ก็เพราะมันอาจจะกลับกลายเป็นความทุกข์ได้ ทุกข์ทั้งผู้ที่ให้ทุกข์ทั้งผู้รับครับ เราต้องการอะไรกันแน่กับชีวิตนี้เคยลองถามกับตัวเองดูบ้างไหมครับ ว่าเราต้องการอะไรกันแน่ก็ขอให้ลองตั้งคำถามและก็หาคำตอบให้แน่ใจ และเมื่อเข้าใจอย่างถ่องแท้ เมื่อนั้นเราก็จะก้าวต่อไปข้างหน้าได้อย่างเชื่อมั่นและถูกทิศทางมากกว่าเดิม โลกของเราก็ยังคงหมุนไปอยู่ทุกวัน หากว่าในวันนี้เราหยุดนิ่งพรุ่งนี้เราก็แทบจะวิ่งตามมันไม่ทัน กล่าวถึงความจริงใจหากว่าเราอยากจะถามหาความจริงใจจากใครต่อใคร ก็จะต้องเริ่มถามหาจากตนเองก่อนครับ ว่าในตอนนี้นั้นเรามีความจริงใจกับคนอื่นมากพอหรือยัง กล่าวถึงความฉลาดความโง่ คนฉลาดนั้นเขาก็ย่อมจะไม่คิดว่าคนอื่นเป็นคนโง่ไปเสียหมด แต่ทว่าคนโง่ก็มักจะคิดว่าตนเองเป็นคนที่มีความฉลาดเหนือกว่าใครเขา คนบางคนที่ดูถูกคนอื่นว่าโง่ ในบางทีคนที่ดูถูกคนอื่นนั่นแหละครับที่อาจจะโง่ยิ่งกว่า โดยมากก็เป็นคนประเภทนี้แหละครับที่มักจะถูกผู้อื่นหลอกลวงอยู่เสมอ คุณค่าของชีวิตชีวิตที่มีคุณค่าก็คือการใช้เวลาที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า อย่าได้ปล่อยให้วันเวลามันได้ผ่านไปอย่างเปล่าประโยชน์ ก็ขอให้ได้เริ่มต้นสรรสร้างสิ่งดีๆให้กับชีวิตของเราเถอะครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมดที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้นจะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้างก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาปผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยธรรมความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจและความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ